สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยางพารา ภูหลวงนะคะ วันนี้เราก็มา เปิดตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ อย่างเร่งด่วนนะ วันนี้วันจันทร์เนาะ ก็ ธรรมดาก็จะเก็บวันพฤหัสนะคะ ขายวันศุกร์เนาะ ก็เลื่อนมาเก็บวันเสาร์วันจันทร์ขายวันอังคารนะคะพี่น้อง ปอมาต่อยก็อยู่ข้างล่างโน้นนะ กำลัง ตัด ไม้ไล่นะ กิ่งหน่อไม้ไล่เนาะมัน มันเฟื้อยลงมาใส่หนทางนะที่ขึ้นมา ก็มีมีดมีพร้าอันนึงพี่น้อง ก็เลย ไม่ได้ช่วยตัดเนาะก็เลยเดินขึ้นมารอนะ อ่ะ วันนี้ ก็ทำงานนะเหมือนเดิม พี่น้อง โซนโซนทางนี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นโซนภูหลวงเนาะ ส่วนส่วนทางโน้นนะ ที่มือชี้ทางโน้นก็จะเป็นโซนภูกระปาดนะพี่น้อง ก็เป็นสวนยางที่เราปลูกใหม่แล้วก็เป็นสวนยางที่เราเปิดกรีดแล้วนะ ของยายเนาะ นี่ก็จะเป็นสวนยางพาราของลุงนี้ นะคะเพิ่งปลูกได้เดือน เดือนสองเดือนหรือเปล่าไม่รู้นะ จำวันที่ไม่ได้นะ ก็งามอยู่พี่น้อง ถือว่างามเลยแหละนะ ก็จะเป็นภูแบบนี้แหละ เป็นภูเขา เดินนี่หอบเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ไม่ได้กรีดขึ้นภูแบบนี้นะไม่ได้กรีดแบบนี้นะเราก็จะไปแนวนี้เนาะ สวยอยู่ยางตรงนี้ ใส่ปุ๋ยแล้ว ครั้งที่สอง หนึ่งเดือนผ่านไปนะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครั้งที่สองเนาะ ครั้งที่สามไม่รู้ว่าลุงนี้จะใส่ตอนไหน เร่งบำรุงเอาพี่น้องตอนมันยังเล็กนะ โอ้ต้นอย่างสวยเด้ นี่ ก็เป็นแถวเป็นแนวซิกแซก นะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ แถวภาคเหนือเขาก็ทำเป็น แค่เป็นขั้นบันไดนะเพราะว่า มันเป็นภูเขามันไม่ใช่ที่ราบเรียบ เหมือนบ้านพ่อปู่เนาะ บ้านพ่อปู่นะคะ พ่อของมาตอยนี่โอ้ยพื้นที่นี่ ราบเรียบนะ บ้านเราเนี่ยโอ้มันไม่รับมันเรียบเลยพี่น้องเอ้ย เดินนี่หอบเลย โอ้กระถิน ฝักงามแท้ สวยมาก ยางตรงนี้ ยางพาราก็ กรีดแล้วกรีดเสร็จ ฝนก็ตกใส่นะพี่น้อง มันก็เลยไม่ค่อยได้เนาะ ได้ถ้วยหนึ่งก็ไม่เต็มนะคะ นี่ก็เป็นแผลที่เรา เปิดกรีดใหม่ มือใหม่หัดกรีด ปีแรก กรีดเลยนะ ไม่ได้ไปฝึกซ้อมนะดูจาก YouTube จับมีดกรีดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้รีรอ ก็ประมาณว่าใช้หน้ายางก็เปลืองอยู่เนาะพี่น้อง เกินฝ่ามือละ ก็มีถูกถูกแก่นบ้างอะไรบ้างนะ มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพอมาต่อยกับลุงนี้ขึ้นมาแล้วนะ ทางโน้น รถไถกระดุมกระดุมขึ้นมา มาซ้อมเปิดตู้ เอ ที เอ็ม พี่น้อง เอ ที เอ็ม จะเปิดจริงๆ ก็คงจะเป็นเมื่ออื่นนะมื้ออื่นนะพี่น้องนะพรุ่งนี้มื้ออื่นคือพรุ่งนี้ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยเนาะ คลิปสั้นๆพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ